เล่ามาสิว่าสรุปแล้วเธอเป็นคนไม่ดีจริงๆไหม ฉันงงมาก
ฉันจะฟ้อง ฉันจะฟ้องแอนนาก่อนเลย
ฟ้องใคร เธอต้องไปฟ้องคนนานทำให้เธอเสื่อมเสีย
คือจ๋าอ่านพอเห็นปุ๊บเนี่ยพี่จิ๊บส่งให้จ๋าดูก่อนหน้านี้จ๋าก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมเขาพาดหัวแล้วทำให้เข้าใจผิดพาดหัวแรงทีนี้พอไปอ่านเนื้อหาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ฮุบฮุบทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตสิ่งสิ่งไม่มีชีวิตก็คือพวกรถบ้านชอบเอาไปถ่ายรูปกับรถของเขา
อ๋อ
สิ่งมีชีวิตก็คือคุณแม่ของเขาสัตว์เลี้ยงของเขาเวลาเขาไม่อยู่เนี่ยก็ไปดูแลคุณแม่พาคุณแม่ไปเที่ยว แต่เขาบอก
ก็ไปฮุบแม่เขา
ฮุบแม่เขาฮุบ
ไปฮุบหัวใจเขา
ฮุบหัวใจเขาบอกทั้งหมดเนี่ยจะฮุบไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ฮุบหัวใจของผมไปแล้ว
เหนื่อยจัง
เผ็ดมันส์บันเทิง
แล้วทำไมทำแบบนั้นล่ะจะไปฮุบสมบัติสามีทั้งหมดเลยเหรอ
พี่จะฟังพาดหัวก่อนไหม
ก็ฉันอ่านมาแล้วพาดหัวข่าวเขียนแรงมาก
อ่านพาดหัวก่อน พาดหัวเขียนว่าเดี๋ยวนะจะต้องเปิดอ่านก่อน
ข่าวเว็บไหนสำนักไหนเนี่ยบอกอ่านให้ฟังหน่อยสิ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวนะ
จะจ่าจะฮุบทั้งหมดที่เป็นที่ของสามีเหรอ
เออเออพาดหัวคืออะไรนะ ภรรยาฮุบทุกอย่างไปจากชีวิตอยากมีทายาทแต่เจอปัญหาใหญ่อะไรนะ
เอาง่ายๆเลยนะจากรูปเหมือนพี่จิ๊บตกอับแล้วตอนนี้ไม่มีกินอ่ะแล้วก็เพราะว่าถูกภรรยาฮุบจากทุกอย่างไปจากชีวิตอ่ะ
เออ
ไม่ภาพมันสื่อออกมาแบบนั้นเลยนะคือคนคนคนจะสงสารพี่จิ๊บทันที
คือมันเหมือนว่า คือข่าวเนี้ยจ๋าดูแย่
มาก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เหมือนจ๋ามาแต่งงานกับเขาแล้วก็ฮุบทุกอย่างหวังมรดกพันล้านมาเลี้ยงลูกคือแบบไปหลอกเอาเงินมาให้ตัวเองอ่ะซึ่งแต่ว่าพาดหัวแบบนี้มันเรียกคนเข้าไปดูมากๆแล้วเป็นเรียก
เหมือนไปหลอกเขาว่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบ
อ่า
เดี๋ยวนี้ มันจะมีข่าวประมาณนี้เยอะอย่างเช่นคุณลุงหมดตัวเปย์สาวสามล้านต้องไปขับแท็กซี่คุณลุงหมดตัวเปย์สาวสุดท้ายแจ้งจับติดคุกแต่เป็นห่วงสาวก็ต้องเอาข้าวผัดไปให้กินในคุกอันนี้เป็นข่าวแนวเดียวกันหรือเปล่าก็คือพี่จิ๊บ
เนี่ย
พี่จิ๊บโดนหลอกจนหมดตัวแล้วสุดท้าย ก็ต้องตกอับอันนี้แบบนี้หรือเปล่า
เนี่ย ชีวิตจิ๊บวสุหลังแต่งจ๊ะจ๋าฮุบหมดทุกอย่างหวังมรดกพันล้านให้ลูก
ก็ใช่ไงคนอ่านจะเข้าใจไปในแนวนั้นเพราะข่าวแนวนั้นมาออกมามีเยอะ
ใช่เมื่อวานเราเพิ่งอ่านข่าวแพทที่พาดหัวบิดเบือนอันนี้ก็เป็นการพาดหัวให้คนเข้าใจว่าจ๋าเป็นคนไม่ดีที่หวังแบบเรื่องของเงิน
ค่ะ ค่ะ เล่ามาสิว่าสรุปแล้วเธอเป็นคนไม่ดีจริงๆไหม ฉันงงมาก
ฉันจะฟ้อง ฉันจะฟ้องแอนนาก่อนเลย
ฟ้องใคร เธอต้องไปฟ้องคนนานทำให้เธอเสื่อมเสีย
คือจ๋าอ่านพอเห็นปุ๊บเนี่ยพี่จิ๊บส่งให้จ๋าดูก่อนหน้านี้จ๋าก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมเขาพาดหัวแล้วทำให้เข้าใจผิดพาดหัวแรงทีนี้พอไปอ่านเนื้อหาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ฮุบฮุบทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตสิ่งสิ่งไม่มีชีวิตก็คือพวกรถบ้านชอบเอาไปถ่ายรูปกับรถของเขา
อ๋อ
สิ่งมีชีวิตก็คือคุณแม่ของเขาสัตว์เลี้ยงของเขาเวลาเขาไม่อยู่เนี่ยก็ไปดูแลคุณแม่พาคุณแม่ไปเที่ยว แต่เขาบอก
ก็ไปฮุบแม่เขา
ฮุบแม่เขาฮุบ
ไปฮุบหัวใจเขา
ฮุบหัวใจเขาบอกทั้งหมดเนี่ยจะฮุบไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ฮุบหัวใจของผมไปแล้ว
เหนื่อยจัง
ฉันไม่ใช่ปลานะต้องมานั่งฮุบอยู่อะ
สรุปจะฟ้องไหมเนี่ย
ไม่ฟ้องอะไรอ่ะเสียเวลา
แต่เขาเขียนหัวข่าวแรงเนาะ
แต่ต้องเตือนนะเตือนกับการพาดหัวข่าวแบบนี้ว่าอย่าทำแบบนี้มันมันไม่ดีคนอ่านไม่ไม่ค่อย happy อ่ะหลายคนนะขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักเลยอย่างน้องรถเมย์เขาเนี่ยเอ่ยชื่อ
ค่ะ
ที่ไปพาดหัวว่าชีวิตแต่งงานเขาไม่มีความสุขอย่างเงี้ย
อืม
ก็ขึ้นโรงขึ้นศาลเลยอย่างเมื่อวานแพทที่บอกจะฟ้องเพราะว่าพาดหัวไม่สืบเรื่อง อย่างจ๋าเนี่ยชีวิตก็ปกติถูกไหมพี่แต่ว่าพอมาเปิดเนี่ยภรรยาฮุบทุกอย่างไปจากชีวิต
อืม
มันดูพี่จิ๊บไม่ฉลาดแล้วมันดูจ๋าเป็นคนเลว
มองอย่างนั้นเลยนะจริงๆคนถ้าอ่านข่าวไม่ได้ตีความอ่านแค่หัวข้อข่าวแล้วเลื่อนผ่านก็จบนะ
ไม่ได้อ่ะ ใช่ เนี่ยจ๋าก็เลยว่ามันมันมันไม่โอเค
เป็นหัวข่าวล่อ clickbait ล่อให้คนเข้าไปคลิกคิดดูคลิกดูคลิกดูอ่ะเขาได้ตังค์มั้ง
เออเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะล่อหมายด้วยเดี๋ยวก่อน
จะมีหมายล่อไปเนาะ
เดี๋ยวหมายล่อหมายจากจ๋าด้วยเดี๋ยว
เธอเชื่อไหมฉันเคยโดนข่าวอะไรแบบนี้ด้วยนะ
เคยไหม
เคยโดน
แล้วเธอจัดการไง
ฉันร้องไห้ทะเลาะกับผัวแล้วแบบเขาเอารูปฉันน้ำตาคลอ แล้วก็แอนนาโดนผัวหลอกจนหมดตัวสุดท้ายยามไม่กลับไปแล้วเงี้ย
อะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้โดนหลอกจนหมดตัวเรื่องเงินนะฉันไม่ให้หรอกฉันให้ฉันให้แต่ตัว
เออ
เผ็ดมันส์บันเทิง